ก็มาแล้ว
อย่าขึ้นมา
นม ของใครนะ
โดนโดนครับ
หมดยังหมดยัง
เออรองเท้ารองเท้าลืม
หมดแล้วยัง
เอา
หมดแล้วยังนมอะ นี่เอาไปทิ้งเนี่ย เอา ไปทิ้ง ใส่
อืม
ใส่ยัง โอเคใส่เป็นไหม
เจ็บ
มา เอารองเท้า
เอารองเท้า
เอารองเท้าใส่
เอา
เดี๋ยวไม่ต้องกระโดดหรอกไปดีๆตรงมันได้ เอามาใส่ นั่งใส่ ใส่เอง ใส่เป็นไหม นั่งใส่สิ เดี๋ยวก็ลง
ใส่ยังไง
ก็ใส่เข้าไปดิยังไง
นี่
เอามือจับให้ดีๆ ได้ยัง เดี๋ยวดูยัง เข้ายังแล้ว
โอเค
สาธุ
เก๋
โอ้โห ไม่ให้ลุกเองเลยอะวันนี้ เออ ไปบิณฑบาตไปเข็นรถ ดุนมาดิดุนมาดิ เออดุนเอา โอ้โห นี่จะไปบิณฑบาตเลยดูถ่ายรูปแต่เช้าเลยนะ ฮะ
มาช่วยยก
ไป ไปก่อนเลย โอ้โห อ้าวนั่นให้คุณแม่ มานี่เธอ มานี่ เชิญ เชิญทางนี้ เออ เชิญขึ้นรถ เออ รู้จักที่ของเขาด้วยนะ
จะเอ๋กับใครจะเอ๋ เอาไปเลยไปเลยดูไปเลย ไปใหญ่เลย
เฮ้ยเอารถดีกว่าที่ไหนรถ นี่ อ่ะวิ่งแล้วคึกแล้วคึกแล้ว
เอาเอาเอา
เอายางไม่ดีดูที่ยางนั่นยังเพิ่งคึกก่อน
อันแน่
สงบอารมณ์ตัวนี้มองหน้าอาจารย์แล้วก็ยกก็ ก่อน นะครับ สงบอารมณ์ไปเดินรถดีๆไปตั้งใจดีๆ อ้าวเริ่มแล้วนะ
ไปนะ
เฮ้ยหวัดดีแฟนคลับคนเลย
นะครับ
หลายคนนะ3 คนพี่เต้ด้วยนะ
นะครับ
นู่นพี่พิมพ์ด้วย
นะครับ
ไหนมือล่ะมือทำไง ไป
อุ้ยโอ้โห
คนนะ นั่นเอามาใส่กับข้าวได้ไหม ไหนเอารถมาใส่ สวัสดีก่อน ได้คุณลุงด้วยคุณลุงด้วย รถที่นี่เองอาจารย์สวัสดีคุณลุง เอาใส่รถด้วยก่อนนี่ ใส่เบาๆนะครับ นี่ด้วย สวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อนครับสวยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปตักบาตรก่อนเดี๋ยวตักบาตร เอาใส่รถ ใส่เบาๆนะหย่อนเบาๆหย่อนลงไป หย่อนลงไป มองดูด้วยมองดูด้วย ไป
ไปกดสิไปเลย
วันลูกที นี่ ไม่ stop เลยนะ
บอกว่าอ่ะใส่รถ
Stop ยัง stop ยัง ที่วัดมีชิงช้าหรือเปล่าเนี่ย
นี่รถทำบุญนะก่อน วัดด้วย นี่ครับพี่ โลแล้ว เฮ้ย โลแล้วจะกลับวัดแล้วเนี่ย เอาหัวมานี่จะรู้อะไรเอาหัวมาจะบ เอาหัวมา ก่อนเร็วๆสิ อารมณ์ดีแล้ว มา ไปลูกไปสวัสดีแฟนคลับแฟนคลับมาลูก ไปดูที่แฟนคลับมาเร็วๆเดินดีๆเดินดีๆก่อนเดินดีๆสวัสดีแฟนคลับด้วยนะครับ
เดี๋ยวน้องเห็นน้องเล่นไป
สวัสดีแฟนคลับด้วยสวัสดีครับด้วย
นี่ครับ
มองหน้าด้วยสิไม่เอา
ที่มา
ต้องมองหน้าคนนะสวัสดีครับ
นี่ครับ
แฟนคลับเยอะแยะสวัสดีครับ
มามามา มามามาค่ะ
สวัสดีแฟนคลับ
นี่ครับ
1 2 3
อุ้ย
ไป
แมว
จักรยานมาแมวอยู่นั่นแหละแม่
แมว
เฮ้ยก่อนนี่มาเอาของด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
มาหิ้วของด้วยอ่ะ โอ้โหนี่โยมก็ใส่สวัสดีทุกคน
ลงเองลงเอง ลงเองเอาถึงไหม
ขอบคุณครับเพื่อนโอ้ยสวัสดีเพื่อนอย่างเรา ไป
แม่แม่ แม่
ตั้งสติครับ ตั้งสติดีๆสวัสดีปู่ด้วยนะ ตั้งสติสวัสดีปู่ด้วยนะครับ
มาแล้วนะ ให้โลตัสใส่นะ
โอ้วันนี้พูดภาษาอังกฤษสตอนี่ยายใส่บาตรให้ยายก็สตอ
ให้โลตัสใส่ให้
สวัสดียายยังแล้วทุมองหน้าด้วย มองหน้าเปล่า
ให้โลตัสใส่ให้
ดีเหมาเลย
มีแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวโต ตรงนู้น
ลงไงอ่ะวันเนี้ยลงไงอ่ะ ลงไง ลงไง
เหาะลงไป เหาะลงไป
ไม่ใช่ไม่ ใบไม้
พูดเป็นไหมคุณพี่ครับอุ้มผมหน่อยครับบอกดีๆด้วย
กาแก
พูดดีๆด้วย ขอบคุณครับด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
หันมาดีๆที่ขอบคุณไม่หันมา
เก่งจริงๆอ่ะ
ก่อน มองหน้าด้วยที่ขอบคุณใครอะ มองดูหน้าก่อน
ขอบพระคุณค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไปลงได้ถึงรถหรือยังไหนรถอยู่ไหน
คนที่อารมณ์ดีนะยิ้มด้วย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน แฟนคลับเยอะแยะเลยสวัสดีครับทุกคน
ดีค่ะอุ้ย
ทุกคนไม่ได้ทุกคน ทางนี้ด้วย เอาไปดูรถไป นี่เลี้ยวนี่ นี่แฟนคลับมาอีกคนนึงแล้วแฟนคลับมาอีกแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ไม่สนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเปิดยามเธอเปิดยามสวัสดีครับแฟนคลับอ่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้นะคะ อ่ะใส่ให้ค่ะใส่ให้ใส่ให้
คือ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเปิดรถ มาถือให้เปิดรถ โอ้โหเปิดแบบพระเอกเลยนะเอาห้อยไป ตึ้ง